นี่น้ำมันใกล้จะร้อนหรือยัง โอเค เทไข่ใส่ลงไปค่ะ ค่อยๆใจเย็นๆนะคะ เทลงไปหมดเลย หมดเลยค่ะ โอเค เราก็รอให้มันสุกนะคะ ถือช้อนไหม ทำช้อนแทนกัน ตะหลิวนะคะ อ่ะรอให้มันสุกนะคะ ใจเย็นๆนะคะ ไข่ใกล้สุกยังคะ ใกล้แล้วเห็นไหมเริ่มร้อนแล้ว เริ่มร้อนแล้วค่ะ โอ้ยใกล้จะได้กินเบรคฟาสต์แล้วนะคะ อีกไม่นานนะคะ ยิ้มหน่อยค่ะ คนสวย cooking แต่เช้าเลย cooking breakfast ใช่ไหม ดูสิดูสิโอ้เดือดแล้วเดือดแล้ว ใกล้จะได้กินไข่ดาวแตกนิดนึงนะคะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรกินได้นะคะ อย่าเพิ่งเขี่ยนะคะ ใจเย็นๆค่ะ อันนี้เราใช้เตาดินเผาของเด็กสำหรับให้เด็กหัดทำกับข้าวนะคะ ใกล้จะได้กินแล้วอย่าจับนะคะ ร้อนนะคะ ร้อนนะคะ ถ้าให้เด็กทำเองต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะคะ
เอ้ยมีรูกระ อุ้ยมีรูเล็กๆที่ใส่ช้อนทำ
ทอดไข่ดาวครั้งแรกจะเละหรือจะกินได้นะคะ ลองดูนะคะ
ยินไหมมันปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย มันน่าจะทอดอยู่
อ่า เรากลับไข่ดาวแล้วนะคะ น่ากินไหมคะ อ่ะดูไข่ดาวใกล้สุกแล้วค่ะ
แล้วก็หอมด้วย
หอมด้วยค่ะ
หอมกับไข่ดาวที่ ที่มันจะเอเอกัน
อืม เดี๋ยวเราใส่จานคิตตี้ใช่ไหมคะ
หอมมาก
ใส่จานได้เลยค่ะ
โอ้
โอเค
ดูดูว่ากลับด้านเป็นยังไง
โอ้
ว้า
สวยมากเลยค่ะ
แล้วทำอีกอันหนึ่ง
โอเค ไข่ดาวจะแตกอีกนะคะ
โอเคค่ะ
เทค่อยๆเทลงไปค่ะ
แล้วทอดเหมือนบ้าทอด
อือหือ เทลงไปเลยหมดเลยค่ะ โอเค งั้นก็รอนะคะ รอให้กระทะมันร้อนนะคะ
มันสีขาวเหมือนเดิมเลยอ่ะ
อ่าฮะ
แล้วมันเริ่มเป็นเชฟแล้วอ่ะ
อือฮึ สนุกไหมคะ
อือฮึ เรามี
ค่ะ
เรามีไข่กันหนึ่งเราจะทอดสามอันช่วยเราหิวมาก
กินหมดเหรอคะ
อ่ะฮะกินหมดดิ
มามี่ไม่ช่วยกินนะคะ
อ่ะฮะ
และแล้วไข่ดาวใบที่สองของเราก็เริ่มจะสุกนิดหน่อย เริ่มมีสีสันสวยงาม
เดี๋ยวหนูเขี่ยให้มัน
อย่าเพิ่งเกลี่ยให้มันให้มันสุกดีๆก่อนนะคะ
เดี๋ยวหนูเดี๋ยวทำแบบนี้ใช่ไหม มันติด มันติดอ่ะ
ไข่ดาวนี่แตกนะคะ เละนิดนึงนะคะ ยังไม่สุกดีนะอ่ะโอเค อ่ะใส่จานเลยค่ะ
อุ้ย
ได้กินแล้วสองฟองนะคะ วันนี้ไข่ดาวสำเร็จสองฟองค่ะอย่าจับนะร้อนนะลูกนะ
โอเคเดี๋ยวหนูเขี่ยเขี่ยให้ เดี๋ยวหนูเขี่ยให้มันไม่ติด หนูจะกินอันนี้คำเดียว
อืมร้อนนะคะ เป่าก่อนนะคะ
อืมอร่อย
ยัมมี่ไหมคะ
อืม
บ่างั้นเดี๋ยวเราไปกินข้าวในบ้านกันนะคะ
อืม มันเปล่าแล้วมันหายแล้ว
ยังไม่หายร้อนค่ะลูก ไป let's go
อืม คำนี้ร้อนมาก
อือฮึ
มันดี ได้กิน
โอเค ไป let's go แล้วเราจะมากินไข่ดาวที่เราทอดกันเองนะคะอ่ะใส่ซอสด้วยไหมคะ
อุ้ยใส่ซอสก่อน โอ้ย
ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะว่ามันจะเค็ม
มันเค็มเกินไปใช่ไหม
ระวังระวังนะคะ
อุ้ยหนักหนัก
จะเค็มเกินไป แล้วเราก็จะไม่สบายนะคะ อ่ะลองชิมดูสิคะ ไข่หนูอร่อยไหมคะ ใหญ่ไปไหมเนี่ย <laughs> อืมอร่อยมากเลย
อืม อร่อย
ทำยังไงเอ่ย อร่อยต้องทำยังไงคะ
ชอบเอง
อร่อยต้องทำอย่างนี้ค่ะ
อร่อย
อืม
โอเคนะ
อือฮึ
เออ
จับดีๆโอ้ยน้ำหก
อุ้ย อืม
นี่ค่ะ เช็ดด้วยค่ะ
น้ำบนโต๊ะ ปึ๊บ
อือฮึ กินให้หมดนะคะ
ไข่ดาวอร่อย
เอาตัดด้วยค่ะ
แต่ โอเคเล็กๆละ
อ่าฮะ ฝีมือของซันดราเองค่ะ เดี๋ยวคราวหน้าเราใช้เตาแก๊สดีกว่าไหม ลองดูนะ
หนูอยากลองดูวันนี้
ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราทำใหม่นะคะ
อือฮึดูว่ามันมันจะออก
เสื้อก็สีม่วง มีดกับส้อมก็สีม่วงนะคะ
<laughs>
<laughs> สีม่วงหมดเลย
อันอันที่ที่จับมันยาวกว่าส้ม
อือฮึ เราจะได้จับถนัดไหมคะ โอเคอ่ะ
เนี่ย
บ๊ายบายก่อนค่ะ
ไปไปค่ะ
บ๊ายบาย <laughs>